สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกินลำ Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มากินนี่เลยจ้า ดูนี่ทุกคน น้ำลายแตกน้ำลายแตน นี่จ้ามากินนี่เลย ตำขนมจีนกุ้งสุกนะคะ นี่กุ้ง เด้งๆเลยจ้าเด้งๆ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 ทุกคนดูขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มมากค่ะ นี่ เส้นเหนียวนุ่มมาก กุ้งของเรา ลวกนานไปหน่อยมันหดจ้าทุกคนแล้วก็แกล้มนี่เลยนี่ หางหมูกรอบจ้า นี่ข้างในมันจะมีนี่ทุกคน มีมันๆอยู่ข้างในจ้าผักนะจ้าผักจะมีนี่จ้ะ ผักชีลาว ผักสลัดนะคะนี่ สลัดแล้วก็สลัดคอสจ้า มาทานด้วยกันนะจ้า ชิมกุ้งก่อนขอใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม เด้งกรอบมากค่ะทุกคน ทุกคนดูขนมจีน อุ้ยยาว เส้นเหนียวนุ่มมากค่ะ อืม มาทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ดูเนี่ย อืม ลองชิมดูจ้ะ เคยกินครั้งแรก อืม กรอบมากจ้ะทุกคน อืมคำใหญ่ๆเลย ชอบกินเส้นมากๆจ้ะทุกคน อืม อร่อยมากค่ะทุกคน กุ้ง อืม กุ้งเด้งๆ อืม ทุกคนฟังเสียงนะ อืม มีเนื้อเลยจ้ะ แก้เผ็ดได้ดีเลยจ้ะ อืม ตำขนมจีน ใส่มะกอกด้วยนะจ๊ะ ม้วนไปเลยจ้า สลัด สดๆเลยจ้ะทุกคน เด็ดมาใหม่ๆเลย อืม อืม ผักชีลาว เข้ากันมาก หอมมากๆเลยจ้ะ ผักชีลาว แก้เผ็ดได้ดีเลย อืม ลำขนาดเจ้า ดูทุกคน เส้นขนมจีน ม้วนเลย นี่ กุ้งหด อืม อืม เผ็ดจ้ะ เส้นขนมจีนดูดหมดเลย ไม่ได้ซดน้ำเลยจ้ะ อืม ทุกคน กุ้ง อร่อยเวอร์ เส้นไม่ขาดออกจากกันเลยจ้ะ เหนียวมาก เป็นเส้นสดนะจ๊ะ อืม อืม แก้เผ็ดจักหน่อยจ้ะ อืม เนื้อ อืม ต้องใช้ฟัน อืม โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย